เลิกใช้ Excel มาใช้ Canva Sheet กับ 3 เทคนิคนี้ ตามมาครับ ภารกิจแยกร่างข้อมูลที่ต่อกันแบบนี้นะฮะ ให้แยกมาเป็นคอลัมน์ชื่อโรงพยาบาลและที่อยู่ตามนี้เลยนะ ให้พวกเราลากคลุมทั้งหมดแบบนี้ แล้วไปที่ปุ่มลัดตรงนี้ แล้วกดคำว่าเติมเซลล์ว่างไป เจ้า AI มันก็จะเรียกข้อมูลกดแทรกครับทุกคน ว้าว เป็นไงทุกคนนะ แยกชื่อโรงพยาบาลมาตรงนี้ เลขที่มาตรงนี้ ถนน แขวง เขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ เป๊ะ ภายในไม่กี่วินาที ภารกิจสั่งให้คำนวณ โดยที่เราไม่ต้องรู้สูตร กดไปที่ช่องเซลล์ที่เราต้องการ กดเท่ากับ แล้วใช้ Magic Formula แล้วพิมพ์คำสั่งบ้านๆลงไปเลย ผลรวมนะ เฉพาะประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้น สั่งการครับ มันใส่สูตรให้ออโต้ กดแทรกครับผม มันก็จะเอาเฉพาะที่เราบอกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้นนะฮะ มาคำนวณให้ ภารกิจต่อมาจะให้แปลหัวข้อเนื้อหานี้เป็นภาษาอังกฤษอัตโนมัติ พร้อมให้แนะนำ prompt ในการสร้างรูปประกอบเนื้อหานี้ด้วย ลากคลุมกดไปที่ปุ่มลัดเติมเซลล์ว่างไปฮะ ว้าว เสร็จเรียบร้อย เราก็กดไปที่แทรกตรงนี้ แล้วงานของเราหัวข้อคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับ prompt ในการสร้างรูปให้อัตโนมัติแบบนี้เลย ในช่องยังมี AI เพื่อการทำงานอีกเพียบเลยนะครับ ชอบพิมพ์ชอบ กดเซฟตาม กดแชร์ กดติดตาม ผมจะเก่ง ภูวนัย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ